โดยบริษัทโซมาติกซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพในกรุงนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกาได้มีการเปิดตัวหุ่นยนต์ เอ ไอ ทำความสะอาดในห้องน้ำที่มีการรองรับการทำงานโดยอัตโนมัติต่อเนื่อง สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหุ่นยนต์ให้สามารถทำงานง่ายๆใกล้ตัวมนุษย์มากขึ้นโดยสามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์ซึ่งในปัจจุบันเป็นปัญหาหลักในหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศกลุ่มที่พัฒนาแล้วโดยการออกแบบหุ่นยนต์มีลักษณะใกล้เคียงกับหุ่นยนต์ทำความสะอาดทั่วไปซึ่งระบบขับเคลื่อนมีการใช้ล้อหุ่นยนต์ติดตั้งแขนหุ่นยนต์อเนกประสงค์ซึ่งทำให้หุ่นยนต์สามารถหยิบจับวัตถุหรือทำการเปิดปิดประตูได้ด้วยตัวเองเดินทางขึ้นลิฟต์เพื่อเปลี่ยนชั้นบนตึกมีระบบเซ็นเซอร์คอยตรวจสอบสิ่งกีดขวางป้องกันการชนระบบการทำความสะอาดสามารถดูดฝุ่นไปจัดเก็บไว้บริเวณถังด้านหลังของตัวหุ่นยนต์ผสมน้ำยาทำความสะอาดและผ้าถูพื้นโดยกระบวนการทั้งหมดนี้หุ่นยนต์สามารถทำได้โดยอัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์ในการควบคุมแต่อย่างใดซึ่งทางบริษัทเปิดให้ผู้สนใจสามารถนำหุ่นยนต์ไปใช้งานแบบสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทโดยไม่มีค่าธรรมเนียมล่วงหน้าราคาค่าสมาชิกดังกล่าวสามารถเฉลี่ยเป็นรายชั่วโมงละ ห้าจุดหกแปด ดอลลาร์สหรัฐหรือ สองร้อย บาทซึ่งถูกกว่าค่าแรงขั้นต่ำในสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดจุดยี่ห้า ดอลลาร์สหรัฐหรือ สองร้อยห้าสิบหก บาทถึงแม้ระบบการทำงานของหุ่นยนต์จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดแต่ก่อนหุ่นยนต์จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้ทีมงานเข้าไปทำการเก็บข้อมูลสถานที่ของอาคารและห้องน้ำก่อนเพื่อทำการสร้างแผนที่เชิงลึกโดยใช้แบบจำลองสามมิตินอกจากนี้ในช่วงแรกของการให้บริการทำความสะอาดยังคงต้องมีการใช้เจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์ทำการควบคุมผ่านแว่น วี อาร์ เพื่อทำการเก็บรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนเข้าสู่กระบวนการที่จะปล่อยให้หุ่นยนต์ทำงานแบบอัตโนมัติด้วยตัวเอง โดยนักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลในประเทศเกาหลีใต้ได้มีการพัฒนาหุ่นยนต์ผิวนุ่มซึ่งมันสามารถละลายกลายเป็นแอ่งสารเหนียวได้ด้วยตัวเองเมื่อมันได้รับการกระตุ้นจากแสงโดยมินฮาโอซึ่งเป็นหนึ่งในทีมวิจัยซึ่งมีการบอกว่าหุ่นยนต์นี้เป็นการสร้างหุ่นยนต์เลียนแบบความตายในวงจรชีวิตของมนุษย์นั่นคือมันสามารถจบชีวิตการใช้งานของมันเองได้ความตายหรือการสลายกลายเป็นแอ่งสารเหนียวเพื่อจบชีวิตการใช้งานของหุ่นยนต์นี้ซึ่งเป็นผลมาจากการกระตุ้นโดยไฟ แอล อี ดี อัลตราไวโอเลตภายในซึ่งมันจะทำให้องค์ประกอบทางเคมีของหุ่นยนต์ไม่มีความเสถียรซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงเคยมีนักวิจัยเสนอเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่มีคุณสมบัติเช่นนี้เพื่อทำหน้าที่เป็นสายลับเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นหุ่นยนต์ก็ละลายไปเองซึ่งงานวิจัยนี้มีแนวโน้มว่าเราอาจจะเห็นหุ่นยนต์สายลับดังกล่าวได้ใน สองถึงสาม ทศวรรษข้างหน้าก็เป็นได้ ซึ่งหุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นมีความยาวเพียง สาม เซนติเมตร โดยส่วนประกอบหลักของตัวหุ่นยนต์คือสารประกอบเคมีที่มีชื่อว่าไดฟีลินิโอโดเนียมเฮกซาฟลูโอโรฟอสเฟตที่มีการผสมเข้ากับสารสังเคราะห์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าเรซินซิลิโคน โดยวัสดุเหล่านี้จะช่วยให้หุ่นยนต์ยังมีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง ซึ่งมีความทนต่อแรงภายนอกและแรงกดดันได้โดยไม่แตกหักหรือเสียรูปง่าย แต่ยังมีความยืดหยุ่นทำให้สามารถโค้งงอและเคลื่อนที่ได้หลายวิธี ส่วนการเคลื่อนไหวนั้นจะมีการใช้แรงดันอากาศหรือก๊าซหุ่นยนต์แบบนุ่มมีความแตกต่างจากหุ่นยนต์ทั่วไป ตรงที่หุ่นยนต์ทั่วไปมีการเคลื่อนไหวที่จำกัด แต่หุ่นยนต์แบบนุ่มมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนการทำงานขั้นสูง และทำให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนได้ เช่น การเข้าไปแก้ไขปัญหาของชิ้นส่วนที่มีความละเอียดอ่อน หรือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน ทีมนักวิจัยได้มีการอธิบายไว้ ซึ่งคุณสมบัติเช่นนี้จะมีประโยชน์สำหรับงานต่างๆ เช่น การส่งยาไปยังส่วนต่างๆ ที่มีความเฉพาะเจาะจงในร่างกายของเรา การส่งเข้าไปในพื้นที่ภัยพิบัติ หรือมหาสมุทรที่มีความลึกมาก หลังจากนั้นเมื่อสารประกอบเคมีไดฟินิลิโอโดเนียมเฮกซาฟลูโอโรฟอสเฟตที่ใช้ในการสร้างหุ่นยนต์สัมผัสกับแสงอัลตราไวโอเลตมันก็จะเปลี่ยนเป็นฟลูออไรด์ทำให้โครงสร้างทั้งหมดอ่อนลง จนถึงจุดที่อุณหภูมิสูงก็จะทำให้มันละลาย มีการทิ้งไว้เพียงคราบของเหลวบางๆเท่านั้น ทั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าแอ่งของเหลวที่เหลือทิ้งไว้นั้นอาจมีไอออนฟลูออไรด์ที่เป็นพิษ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม หรือสิ่งมีชีวิตหากเข้าสู่ระบบนิเวศ หรือมีการสัมผัสกับสิ่งมีชีวิต ดังนั้นจึงทำให้นักวิจัย จึงมีการเพิ่มสารประกอบแคลเซียมคลอไรด์เพื่อทำให้ไอออนเป็นกลาง ซึ่งเนื่องจากปัญหาเรื่องนี้ในการวิจัยครั้งหน้า จึงจำเป็นต้องมีการปรับปรุงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากคราบเหนียวของหุ่นยนต์ต่อไป โดยโครงสร้างดังกล่าวนั้นมีชื่อว่านีเลียสซึ่งเป็นโครงสร้างใต้น้ำที่มีการเลียนแบบปะการัง โดยหน้าตาของมันคล้ายกับเสาทรงตรงที่มีแผ่นเจลบางๆ โดยมีลักษณะคล้ายกับเห็ดสีขาว มีการติดตั้งอยู่ทั่วทั้งต้น จากภัยคุกคามที่ทวีความรุนแรงขึ้น จากอุณหภูมิใต้ท้องทะเลที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยแต่ละโครงสร้างประกอบไปด้วยไฮโดรเจลที่ตอบสนองต่อความร้อนและเข้ากันได้ทางชีวภาพที่เรียกว่านีป้า ซึ่งเมื่อเจอกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น โดยตัวเจลจะมีการเปลี่ยนสถานะไป เกิดการดูดซับความร้อนทำให้หน้าตาของมันเปลี่ยนแปลงไป จากเจลที่มีลักษณะใสๆก็จะมีลักษณะสีขาวขุ่นขึ้น และมีการหดตัวลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสถานะนี้ช่วยให้ตัวโครงสร้างสามารถใช้ประโยชน์จากกลไกการระบายความร้อนสองส่วนร่วมกัน โดยส่วนที่หนึ่งก็คือการระบายความร้อนแบบ active ของเจลเอง โดยนักวิจัยได้มีการระบุว่าแต่ละกรัมของนีป้ามีความสามารถในการทำให้น้ำสิบกรัมเย็นลงหนึ่งองศาเซลเซียส โดยในส่วนที่สองจะใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของเจลตามธรรมชาติด้วยการออกแบบโครงสร้างให้สามารถพับปิดล้อมน้ำภายในแผ่นเจลในระหว่างการเปลี่ยนแปลงสถานะแต่ละครั้ง โดยวิธีการนี้จะช่วยให้การระบายความร้อนของน้ำที่อยู่โดยรอบ เพราะในอุณหภูมิปกติแผ่นเจลจะเปิดให้น้ำไหลผ่านได้อย่างอิสระ เมื่อได้รับความร้อนมันจะหดตัวและพับห่อหุ้มน้ำเย็นไว้ภายใน รวมถึงได้นีปาเข้ามาช่วยทำความเย็น ตัวโครงสร้างนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนภาชนะเก็บความเย็นที่มีการช่วยรักษาอุณหภูมิที่สมดุลให้กับบริเวณโดยรอบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามโครงสร้างนี้ก็ยังเป็นเพียงผลงานการออกแบบและแนวคิดเบื้องต้นของนักออกแบบที่มีชื่อว่าซันนี่ลัสทอปเท่านั้น โดยจุดสำคัญก็คือมันยังต้องมีการพัฒนาต่อยอดและการทดสอบใช้งานจำนวนมาก และตัวเธอก็ยังหวังว่าผลงานชิ้นนี้จะกลายเป็นตัวช่วยปรับสมดุลอุณหภูมิในท้องทะเล และมีการช่วยปกป้องแนวปะการังจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ในอนาคต โดยบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสได้มีการเปิดบริการเที่ยวบินเรือเหาะไร้มลพิษที่มีชื่อว่า Solar Airship วัน ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดจากไฮโดรเจนและพลังงานแสงอาทิตย์สามารถลอยเที่ยวรอบโลกได้โดยไม่ต้องจอดแวะพักบนดินเพื่อเติมพลังงานแต่อย่างใด โดยเที่ยวบินเรือเหาะดังกล่าวนี้เป็นการพัฒนาของบริษัท Euro Airship ที่ต้องการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนให้เกิดการคมนาคมสีเขียวและการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการบินที่กำลังดำเนินการอยู่โดยตัวเรือเหาะจึงมีการตั้งเป้าที่จะใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากไฮโดรเจนและพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ในการขับเคลื่อน ซึ่งถ้าหากมีการทำสำเร็จทางบริษัทก็ได้มีการระบุว่าจะมีการช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและมีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึงร้อยละแปดสิบเมื่อมีการเทียบกับการเดินทางด้วยเครื่องบินแบบเดิม โดยภารกิจของเรือเหาะลำนี้คือการเดินทางรอบโลกครอบคลุมระยะทาง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ไมล์ทะเลหรือราว สี่หมื่น กิโลเมตรภายในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วัน โดยจะมีการรักษาระดับความสูงเฉลี่ยไว้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า ฟุตหรือราว หกพัน เมตรในระหว่างการเดินทางเพื่อใช้ชาร์จแบตเตอรี่ในเวลากลางวัน ส่วนในตอนกลางคืนก็จะมีการใช้พลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนจ่ายพลังงานให้กับเครื่องยนต์ไฟฟ้า โดยบริษัท Euro Airship มีการตั้งเป้าที่จะเริ่มสร้างเรือเหาะ Solar Airship วัน ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีกำหนดการทดสอบขั้นสุดท้ายเตรียมพร้อมออกเดินทางภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ นอกจากเรือเหาะ Solar Airship วัน จะมีการใช้เป็นยานพาหนะสำหรับการท่องเที่ยวแล้ว ซึ่งในอนาคตทางบริษัทก็ได้มีการมองว่าอาจจะมีการต่อยอดไปถึงการใช้งานด้านการทหาร เช่นเป็นเรือเหาะช่วยเฝ้าระวังและสังเกตการได้อีกด้วย โดยบริษัท Energy Vault ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านพลังงานจากสวิตเซอร์แลนด์ได้มีการประกาศโครงการก่อสร้างแบตเตอรี่แรงโน้มถ่วงหรือที่กักเก็บพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากพลังงานหมุนเวียนด้วยแรงโน้มถ่วงแทนที่สารเคมีในรูปแบบสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องใช้อิฐหนัก ยี่สิบสี่ ตันเป็นตัวเก็บกระแสไฟฟ้าในประเทศจีนโดยแบตเตอรี่แรงโน้มถ่วงใช้หลักการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้เป็นพลังงานศักย์หรือพลังงานเชิงกลที่สะสมไว้ซึ่งมีค่าเพิ่มขึ้นตามระดับความสูงวัดจากพื้นโลกมาประยุกต์ใช้กับการจัดเก็บพลังงานส่วนเกินที่ได้จากลมหรือแสงอาทิตย์โดยการผลักดันโครงสร้างวัตถุให้อยู่บนจุดสูงสุดของโครงสร้างนั้นและเมื่อมีการต้องการใช้งานก็ปล่อยให้วัตถุนั้นตกลงมาการตกลงมาจะเป็นพลังงานศักย์ให้เป็นพลังงานจลน์ที่แปลงกลับมาเป็นกระแสไฟฟ้าได้ด้วยการอาศัยแรงดังกล่าวดึงลอกผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบตเตอรี่แรงโน้มถ่วงเป็นการเก็บไฟฟ้าในรูปแบบวัตถุที่มีน้ำหนักแทนที่การเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางเคมีที่เกิดขึ้นในแบตเตอรี่รูปแบบเดิมโดยข้อดีของแบตเตอรี่ชนิดนี้มีราคาที่ถูกมากเมื่อมีการเทียบกับแบตเตอรี่แบบเดิมซึ่งมีขนาดการกักเก็บไฟฟ้าเท่ากันเปิดทางไปสู่การใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าหลักเพราะมีที่กักเก็บต้นทุนต่ำลงโดยทางบริษัท Energy Vault จะมีการสร้างอาคารสูงแปดชั้นในเมืองหลูตงในมณฑลหนานทงที่ภายในจะมีระบบจัดเก็บพลังงานไฟฟ้าจากก้อนอิฐโดยก้อนอิฐแต่ละก้อนนั้นจะมีขนาดกว้าง สามจุดห้า เมตรยาว สองจุดเจ็ด เมตรและมีความสูง หนึ่งจุดสาม เมตรโดยมีน้ำหนัก ยี่สิบสี่ ตันโดยกระบวนการทั้งหมดจะเริ่มจากพลังงานไฟฟ้าส่วนเกินที่ได้จากแหล่งพลังงานหมุนเวียนจะมีการจ่ายไฟให้ลิฟต์ยกก้อนอิฐไปเก็บไว้และเมื่อมีความต้องการใช้ไฟฟ้าในเวลาที่ต้องการระบบจะทำการปล่อยก้อนอิฐให้ตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงจากตึกชั้นที่แปดโดยมีการสร้างความเร็ว หกจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งแปลงให้เป็นไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่ง เมกะวัตต์คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่กักเก็บไว้โดยอาจจะมีกำลังการผลิตรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า เมกะวัตต์โดยบริษัท Energy Vault ต้องแบกรับภาระขาดทุนกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง และเสียความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนจนมูลค่าหุ้นตกลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเหลือประมาณ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นจากที่เคยมีมูลค่าสูงถึงหุ้นละ สิบแปดจุดสามสอง ดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมาแต่ทางบริษัทยังคงเชื่อมั่นในแนวทางธุรกิจและกำลังมีการก่อสร้างโครงการเดียวกันนี้ในประเทศเม็กซิโกอีกด้วย